สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าอดีตทูตนฤทธิ์โรจน์ยกสปิริตนักการเมืองสหรัฐ ทำผิดกฎหมายเทียบกับนักการเมืองไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินานะครับ นฤทธิ์โรจน์ได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ คำก็อ้างประชาธิปไตยสองคำก็อ้างว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง แต่การดันทุรังจะทำให้คนที่ทำผิดระเบียบกลายเป็นคนถูกนี่ก็ละเมิดหลักการประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็เป็นการไม่เคารพสิทธิ์ของนักการเมืองคนอื่นที่ก็ทำถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับแบบนี้เรียกว่ายุติธรรม ไม่แฟร์สำหรับคนอื่นเช่นเดียวกัน ผมยกตัวอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ มีนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่ง เป็นที่นิยมของชาวบ้านจนได้รับเลือกและต่อมาเนี่ย ก็โดนเปิดเผยว่าเคยจ้างแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายนะครับเขาก็แถลงลาออกทันทีเพราะว่าเขาเคารพกฎที่ยึดโยงความถูกต้องในภาพรวมอยู่ ถ้านักการเมืองที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆถ้าตัวเองทำผิดก็ต้องยืดอกรับผิดชอบสิครับ แล้วคุณจะยังกลับมาได้แบบมีสง่าราศีนะครับ แต่ถ้าคุณแอบอยู่หลังม็อบที่คุณปั่นจนมองผิดเป็นถูกคุณก็ไม่ต่างอะไรไปจากคนที่คุณเกลียดและเคยกล่าวหาเคยตำหนิเขาเช่นกันนะครับ